โรงเรียนเซนต์เทเรซา เป็นโรงเรียนในเครือของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยบาทหลวงอังเดพลอยโรจนเสน ปัจจุบัน โรงเรียนเซนต์เทเรซา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น สามพันสามร้อยเก้าสิบ คน และคณะครูจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน โดยมีบาทหลวงมาโนชสมสุข เป็นผู้แทนผู้รับใบอนุญาต และซิสเตอร์ลำไพเนื่องพี เป็นผู้จัดการและผู้อำนวยการ โรงเรียนเซนต์เทเรซา มุ่งมั่นที่จะยกระดับการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน และเป็นพลเมืองโลกที่สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ โดยส่งเสริมคุณธรรมตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน รัก เมตตา และสันติภาพ การดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรม ของโรงเรียนเซนต์เทเรซา เริ่มต้นจากปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ จากจุดเริ่มต้นนี้ สู่กระบวนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มจากวิสัยทัศน์ของผู้บริหารสูงสุด
ในโลกปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและเต็มไปด้วยความท้าทาย การปลูกฝังคุณธรรมให้กับนักเรียนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง ความสำเร็จทางวิชาการแม้จะมีความสำคัญ แต่สิ่งที่ทำให้นักเรียนเติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม คือการมีคุณธรรมและจริยธรรมที่มั่นคง การปลูกฝังคุณธรรมให้กับนักเรียน ไม่เพียงแต่จะช่วยเสริมสร้างความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อให้นักเรียนตัดสินใจเลือกประพฤติปฏิบัติในแนวทางที่ถูกต้องที่ควรแล้ว แต่ยังสร้างฐานที่เห็น ว่าเป็นความแข็งแกร่งในการดำเนินชีวิต เพื่อนักเรียนสามารถปรับตัวทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ซึ่งการปลูกฝังคุณธรรมในโรงเรียนต้องเริ่มต้นจากการสอนให้นักเรียนรู้จักและเข้าใจคุณค่าของความพอเพียง การมีวินัยในตัวเอง ความซื่อสัตย์สุจริต จิตอาสา และความกตัญญู การที่นักเรียนมีคุณธรรมเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคล และทำให้สังคมมีความสงบสุข
โรงเรียนเซนต์เทเรซาเป็นสถานศึกษาที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และอัตลักษณ์การศึกษาคาทอลิก ที่สอดคล้องกับแนวทางที่เน้นคุณค่าของความรักรับใช้เมตตาและสันติภาพ โดยการสร้างความรักและเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น นักเรียนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข มีการเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้นักเรียนของเราเติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ทางโรงเรียนยังเน้นคุณธรรมที่โดดเด่นของนักบุญเทเรซา ซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียน ด้านความซื่อสัตย์ ความรัก ความสุภาพ และเสียสละ ให้ครูบุคลากรและนักเรียนได้นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และยังน้อมนำพระสมณสาร ขอสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส เกี่ยวกับการปกป้องสิ่งแวดล้อม รวมถึงการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการขยะได้ช่วยให้โรงเรียนของเราก้าวไปสู่การเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่ยั่งยืน นักเรียนครูและบุคลากร ได้มีโอกาสเรียนรู้ และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ทางโรงเรียนของเรายังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอกและชุมชน ในการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการขยะอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จของโรงเรียนเซนต์เทเรซาในการเป็นโรงเรียนคุณธรรม ยืนยันได้จากการได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานชนะเลิศระดับประเทศในโครงการ Zero Waste School ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งความสำเร็จในการสร้างสังคมที่ยั่งยืนและมีคุณธรรม นอกจากนี้โรงเรียนยังได้รับการคัดเลือกให้จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School จากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนเซนต์เทเรซาของเรายินดีต้อนรับทุกท่านที่จะมาเยี่ยมชม รวมทั้งแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม ด้วยความรักและรับใช้ตามแนวทางอัตลักษณ์การศึกษาคาทอลิก ซิสเตอร์ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมมือกันในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมแห่งนี้ และขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันสร้างสังคมที่ดีและยั่งยืนต่อไปค่ะ
และสิ่งสำคัญอีกประการของการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนเซนต์เทเรซา คือ กระบวนการดำเนินงานที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนเซนต์เทเรซานะคะ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นคณะผู้บริหาร ครู นักเรียน พนักงานโรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชน โดยทางโรงเรียนใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการขับเคลื่อนค่ะ สำหรับ P ตัวแรกนะคะ แผนคือการวางแผน เราเริ่มกิจกรรมโดยการสร้างความตระหนักเกี่ยวกับปัญหาขยะภายในโรงเรียน และสร้างเครือข่ายการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ โดยน้อมนำคุณธรรมตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน และวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้โครงงานคุณธรรมในการขับเคลื่อนค่ะ ต่อมานะคะ ดีดูคือการดำเนินการค่ะ หลังจากที่เราพบปัญหาและสาเหตุของขยะแล้ว เราได้จัดทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อขึ้นมาแก้ไขปัญหาได้แก่ กิจกรรมฐานการเรียนรู้ขยะตามสี กิจกรรม My Area กิจกรรมใบไม้ไม่ไร้ค่า กิจกรรมรับประทานอาหารให้หมดจาน กิจกรรมขวดบุญ กิจกรรมกล่องมีค่าต้อง ยู เอช ที และกิจกรรมเดือนดินดีค่ะ ต่อมา C เช็คการตรวจสอบค่ะ ในขั้นตอนการตรวจสอบคณะกรรมการและสภานักเรียน จะร่วมประเมินพฤติกรรมของนักเรียน โดยดูพฤติกรรมจากการทิ้งขยะ และปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ตรวจสอบว่ามีการคัดแยกขยะทำได้ถูกต้องหรือไม่ ขบวนการนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพรวม และสามารถปรับปรุงการดำเนินงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ตัวสุดท้าย A Act การปรับปรุงค่ะ หลังที่เราได้รับผลการประเมินและข้อเสนอแนะ ได้นำข้อมูลเหล่านั้นมาปรับปรุงและแก้ไขปัญหาที่พบในการดำเนินงาน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อการดำเนินงานเป็นไปอย่างยั่งยืนค่ะ
การดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะไปสู่โรงเรียนคุณธรรมนั้น เราได้น้อมนำพระสมณสารขององค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนนำอัตลักษณ์ของโรงเรียนมาใช้ในการดำเนินงานค่ะ โดยผ่านกระบวนการ หก เอ โมเดล ภายใต้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ซึ่งกระบวนการ หก เอ โมเดล ของเรามีดังนี้ค่ะ ที่ หนึ่ง Awareness สร้างแรงบันดาลใจและทีมงาน โดยการสร้างความตระหนักแก่ครู นักเรียน และบุคลากรในโรงเรียน ตลอดจนสร้างแกนนำในการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ จากนั้นไปสู่ เอ ที่ สอง Application การกำหนดทิศทาง มีการกำหนดวิสัยทัศน์ แนวทาง และเป้าหมายในการดำเนินงานที่ชัดเจน โดยผ่านความเห็นชอบของคณะบริหารสถานศึกษา คณะกรรมการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ เพื่อเป็นทิศทางในการดำเนินงานต่อไป เอ ที่ สาม Action Plan มีการจัดทำแผนงาน โครงการ และผู้รับผิดชอบในการดำเนินงานที่ชัดเจน ที่ สี่ Apply เป็นการออกแบบกิจกรรม โรงเรียนของเรามีกิจกรรมการจัดการขยะทั้งสิ้น สิบเก้า กิจกรรม โดยแบ่งออกเป็น แปด ฐานการเรียนรู้และ สิบเอ็ด กิจกรรม ที่มุ่งไปสู่การลดขยะตั้งแต่ต้นทาง โดยเริ่มจากการลดการใช้ซ้ำ การคัดแยกเพื่อนำไปรีไซเคิล ก่อนที่จะนำไปกำจัดต่อไปค่ะ เอ ที่ ห้า Activity ดำเนินงานตามแผน เราได้ดำเนินกิจกรรมตามแผนที่วางไว้อย่างเป็นระบบ เพื่อให้นักเรียนมีจิตสำนึกรักในสิ่งแวดล้อม โดยเริ่มจากการจัดการขยะของตนเอง ในห้องเรียนและส่วนรวม สุดท้าย เอ ที่ หก Assessment ติดตามและประเมินผล เรามีการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานอย่างเป็นระยะ สรุปผลร่วมกัน ตลอดจนนำข้อเสนอแนะต่างๆ มาพัฒนากิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัญญามันลิน ประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ผมนายเตชินกลิ่นเมือง ประธานนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
สำหรับการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมของเรานั้น โรงเรียนของเราได้มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือคณะกรรมการสภานักเรียน ที่มีบทบาทการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม ผ่านกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม เริ่มตั้งแต่ขยะของตนเอง ขยะในห้องเรียนและส่วนรวม ซึ่งช่วยให้เราได้เรียนรู้การมีระเบียบวินัย และความรับผิดชอบในการดูแลสิ่งแวดล้อม ซึ่งนักเรียนแต่ละชั้นยังมีหน้าที่รับผิดชอบความสะอาดของพื้นที่ของตนเอง และร่วมแบ่งปันเงินเพื่อช่วยผู้ป่วยยากไร้ ซึ่งช่วยให้เราได้เรียนรู้การแสดงความรักและความเมตตาต่อผู้อื่นค่ะ
จากการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม ผมเชื่อว่านักเรียนทุกคนในโรงเรียนนี้ได้รับการปลูกฝัง มีอัตลักษณ์ประจำตัวคือ รัก รับใช้ เมตตา และสันติภาพ และโรงเรียนคุณธรรมยังช่วยให้เรามีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ สุจริต จิตอาสา กตัญญู และรู้จักความพอเพียงครับ ผมเชื่อว่าการดำเนินกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนเรา การจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ การทิ้งขยะอย่างถูกต้องของนักเรียน การทำให้โรงเรียนของเราน่าอยู่ ปราศจากสิ่งสกปรก ทำให้ทุกคนในโรงเรียนอยากมาโรงเรียนนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ กิจกรรมเหล่านี้ยังหล่อหลอมให้ทุกคนมีคุณธรรม จริยธรรม และมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งทำให้หนูภาคภูมิใจในตนเอง และภูมิใจในโรงเรียนเซนต์เทเรซาของเราเป็นอย่างยิ่งค่ะ
และนี่คือผลของความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันในการดำเนินงาน โล่เกียรติคุณ โรงเรียนปลอดขยะรอบที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โล่เกียรติคุณ โรงเรียนปลอดขยะรอบที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โล่เกียรติยศ สถานศึกษา ส่งมอบกล่องเครื่องดื่มปริมาณสูงสุดอันดับสาม ในโครงการกล่อง ยู เอช ที Recycle ได้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกียรติบัตรบอกรักโลก บ้านส่วนรวมของเรา ในงาน คนดีรักโลก รางวัลเหรียญทองโดโรไพโครงการประกวดหนึ่งโรงเรียน หนึ่งแผนงานสิ่งแวดล้อมศึกษา เลาดาโตซี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกียรติบัตร โรงเรียน Eco School Beginner ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ถ้วยพระราชทานรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก